คือชายหาดทะเลของ ห้วยตึง นี่เป็นวันที่สามของการหยุดยาวนะหยุดยาว ครับห้วยตึงเฒ่าทะเลเชียงใหม่นะครับ วันนี้เป็น วันที่หกกรกฎาคมหกสามนะครับเป็นช่วงฤดูหยุด เทศกาลหยุดยาวสี่วันคลายกัน ก็มาเล่นกันมีผู้ปกครองมาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ ตรวจวัดคัดกรองนะตามมาตรการโควิดนะครับ
หนึ่ง สอง พี่โป๊กตอนนี้ผมทำผมได้ละ อย่างเงี้ยทำให้มันตั้งแกะ
ครับหยุดยาวสี่วันนะครับวันนี้ เป็นวันที่หกนะครับของ ของเป็นวันที่
เอาวันนี้เราเปิดให้ลงเล่นน้ำแล้วนะครับบริเวณโซนแห่งนี้ที่เดียวนะครับเราจัดโซนนิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยววนมาใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
Come on, Big Bessie. Come on, Big Bessie.
Jaden, what do you think?
Okay, okay.
No problem, no problem. Yeah. Safety. No problem. Yeah.
All right, here we go. Let me take some photos. One, two, three.